แค่เรารู้สึกดีเราก็มีความสุขแล้ว กุญแจสำคัญอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ความรู้สึกของตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองรู้สึกดี เรานั้นก็จะมีความสุขได้ง่ายๆแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมมีครบสมบูรณ์ พร้อมทุกอย่างก่อนเราถึงจะมีความสุข แต่หากว่าตอนนี้แม้เรายังไม่มีอะไรยังไม่ได้เป้าหมายตามที่เราต้องการ ยังไม่ได้เงินในจำนวนที่เราต้องการยังไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆตามที่เราต้องการ แต่แค่เรารู้จักที่จะทำให้ตัวเราเองรู้สึกดี ทำให้ตัวเราเองอารมณ์ดีอยู่เสมอ นั่นแหละค่ะ จะทำให้เรามีความสุขได้ง่ายๆแล้ว และความสุขนั้นไม่ต้องไปหาจากสิ่งภายนอก ไม่ต้องไปหาจากผู้คนข้างนอก แต่ความสุขนั้นรอเราอยู่แล้วในตัวของเราเอง จะเห็นได้ว่าใครที่ติดตามเล่าสู่กันฟังมาตั้งแต่ต้นฉันได้ย้ำถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากตัวเราเอง ทั้งความรู้สึกที่ดี ทั้งอารมณ์ที่ดี ความคิดที่สร้างสรรค์ ความเชื่อที่เป็นประโยชน์กับชีวิต คำพูดที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับชีวิต สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นคือพลังในตัวเราอยู่ภายในตัวเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปแสวงหาจากคนอื่น จากผู้คนข้างนอก จากสถานการณ์ข้างนอกแต่เราแค่ปลุกสิ่งเหล่านั้นให้พลังงานเชิงสร้างสรรค์กับสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมาส่งเสริมมานำพามาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเราและคนอื่น กุญแจสำคัญสำหรับ EP นี้ก็คือ แค่เรารู้สึกดีเราก็มีความสุขได้แล้วณเวลานี้ โดยไม่ต้องรอให้สิ่งต่างๆครบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมเสียก่อน